ครับทะเลาะกันจนกระทั่งมีการยิงกันเสียชีวิตเลยเหตุผลเพราะว่ายืมเงิน
ครับ
200 บาทแล้วไม่ยอมคืนนี่แหละคุณผู้ชมตำรวจก็ต้องลงพื้นที่ไปเลยนะฮะเพราะรับแจ้งเหตุบอกว่ามีคนเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตอยู่ภายในรถกระบะคันนี้เนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะพอไปตรวจสอบเนี่ยไปเจอว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ภายในรถนะฮะตรงบริเวณคนขับคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะประมาณสักประมาณ2 ทุ่มของเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไปพบศพเนี่ยผู้เสียชีวิตชื่อว่านายธวัชชัยนะฮะหรือว่านายไผ่อายุ 24 ปี เป็นพ่อค้าขายของทะเลริมหาดชะอำแต่แหละนอนเสียชีวิตอยู่ภายในรถนะฮะเพราะว่ามีร่องรอยของการถูกยิง1นัดเลือดเนี่ยไหลเต็มตัวเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็ไปเจอร่องรอยของกระสุนปืนเนี่ยตามจุดต่างๆของตัวรถด้วยรวมไปถึงเจอปลอกกระสุน1ปลอกตกอยู่ข้างตัวรถนะฮะ ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายเนี่ยขับรถมากับเพื่อนครับที่ชื่อว่าในเคนแล้วก็ในกอล์ฟนะฮะตอนเกิดเหตุเพื่อนทั้งสองคนเนี่ยวิ่งลงจากรถไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แล้วก็หายตัวไปจนกระทั่งตำรวจเนี่ยมีการเค้นสอบปากคำนะฮะ จนรู้ว่าผู้ก่อเหตุชื่อว่านายวิวัฒน์ชัยอายุ 19 ปีเป็นชาวจังหวัดลำปางซึ่งก็เป็นคนรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยแหละคุณผู้ชมครับตำรวจก็เลยมีการส่งชุดสืบเนี่ยไปติดตามตัวตามพื้นที่ต่างๆจนกระทั่งช่วงกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมาครับนายวิวัฒน์ชัยเนี่ยเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจนะฮะแล้วก็รับสารภาพบอกว่าตัวเขาเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงผู้ตายจริงๆตำรวจก็เลยถามว่าแล้วสาเหตุอะไรล่ะทำไมถึงก่อเหตุลงไปแบบนี้ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเป็นปัญหาเรื่องของการยืมเงิน200 บาทแล้วไม่ยอมคืนซึ่งผู้ตายเนี่ยคือได้ให้นายวิวัฒน์ชัยเนี่ยยืมเงินไป200 บาทนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าน้ำมันหมดพอหลังจากยืมไปเสร็จปุ๊บผู้ตายก็มีการมาทวงถามเงิน200 บาทกับนายวิวัฒน์ชัยให้มีการมาคืนเงินแต่เจ้าตัวไม่ยอมคืนเงินนะฮะจนกระทั่งมีปากเสียงกันขึ้นมาแล้ววันเกิดเหตุก็คือพอมาเจอกันก็มีการทะเลาะกันอีกครั้งเรื่องของเงิน200 บาทนี่แหละก่อนที่ผู้ก่อเหตุนั้นจะเอาปืนที่พกติดตัวมาแล้วก็ยิงใส่ผู้ตายจนเสียชีวิตเลยครับ
คนตายให้ทางผู้ต้องหายืมตังไปน้ำมันหมดนะครับตามที่ผู้ต้องหาให้การนะครับ น้ำมันหมดก็เลยให้ยืมไป200 บาท หลังจากนั้นแล้วก็ผู้ตายก็ได้มีการทวงถาม นะครับ ผู้ต้องหาก็ไม่มีตังค์ให้นะครับแล้วก็มีพูดทำนอง ให้ มีปากเสียงกันนะครับในวันเกิดเหตุก็มาเจอตัวกัน ก็เลยมีปากเสียงกันอีก แล้วก็มีการใช้ปืน
ส่วนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุตำรวจมีการถามเจ้าตัวนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเอาไปไว้ที่ไหนเจ้าตัวก็อ้างครับบอกว่าด้วยความตกใจเนี่ยก็เลยโยนปืนทิ้งเข้าข้างทางไปแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามหาอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุแต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาไปก่อนนะฮะก็คือฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนารวมไปถึงเรื่องของการมีอาวุธในครอบครองและยิงปืนในที่สาธารณะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ